สวัสดีครับจ่าชาติ ไร่เปี่ยมสุขครับ วันนี้จ่าพามารู้จักกับไผ่หกยักษ์นะครับ ซึ่งคนทั่วๆไปแล้ว จะแยกแยะ ระหว่างไผ่หกยักษ์กับไผ่ตรงไม่ออกนะครับ ข้อแตกต่างของหกยักษ์กับตรงนะครับ ลักษณะโดยรวมแล้วเนี่ยบริเวณรอบกอนะครับ ของไผ่หกยักษ์เนี่ยแขนงจะน้อยมากจนถึงไม่มีเลยนะครับ ส่วนไผ่ตรงแขนงก็จะเยอะ บริเวณรอบกอนี่ก็จะรกไปหมดนะครับ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของข้อนะครับ ถ้าเป็นไผ่หกยักษ์เนี่ยข้อเขาจะเรียบกว่า แต่การมีรากอากาศมีได้ทั้งคู่นะครับ ซึ่ง รากอากาศเนี่ยมีมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความชื้นนะครับ ถ้าความชื้นเขามาก รากอากาศก็สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าไผ่ตรงนะครับ ข้อเขาจะค่อนข้างที่จะปูดโปนกว่า ไผ่หกยักษ์เขาจะเรียบกว่า เรื่องของเนื้อไม้มีความหนาใกล้เคียงกันนะครับ ลักษณะของไผ่หกยักษ์กอนี้เนี่ยเป็นกอที่ออกดอกติดเมล็ดนะครับ นี่ครับ อ้าวแพนขึ้นไปเลย นู่นนะครับ แขนงเขาจะมีอยู่บนเรือนยอดอย่างเดียวนะครับทำให้เมล็ดเนี่ยได้ค่อนข้างน้อย ลักษณะของช่อดอกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ เมล็ดก็เริ่มร่วงแล้วนะครับ เมล็ดก็เริ่มร่วงแล้วนะครับ ตอนนี้การออกดอกติดเมล็ดนะครับ มันหมายถึงการหมดอายุไข ถ้าเราเอาเมล็ดเข้ามาเพาะนะครับ เราจะได้ อายุใหม่ของไผ่ชนิดนี้ ซึ่งจะ อยู่กับเราไปอีกอย่างน้อยก็ 70 ปี 80 ปี จนถึง 100 ปีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไผ่กอนี้ออกดอกแล้วก็จะตาย พอตายปุ๊บเราเก็บเมล็ดมาเพาะก็จะได้อายุใหม่ วงรอบของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับลำตรงมากเหมาะที่ แก่การใช้งานนะครับไผ่หกยักษ์กอนี้ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามไว้นะครับจะยินดีเข้ามาตอบ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแบ่งปัน เรื่องของเมล็ดไผ่หกยักษ์ กอนี้ด้วยครับ